อัลบบฟังพุทธประวัติตอนที่สิบสามกันจ้าพระบรมโพธิสัพพิรนาบารมีสามสิทัศทบทวนกลับไปกลับมาอยู่ตรงนั้นเนี่ย้วยความปรื่มมิติปรากฏว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมาดาแล้วการทบทวนเพื่อที่จะตรวจตาดูพุทธการกธรรมที่ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ธรรมาดาอย่างไรพรมองตรวจไปเรื่อย บารมีเกิดขึ้นตอนนั้นแล้วเนี่ยแผ่นดินที่หนาสองแสนสี่หมื่นยอดสะเทือนสะทานแผ่นดินสะเทือนทีเดียวไม่ใช่ธรรมดาแล้วแผ่นดินสะเทือนทีเดียวเหมือนมัดไม้ออที่ถูกช้างเหยียบแตกคือของที่มันหนักเหยียบของที่เบาๆเนี่ยเพราะนั้นเสียงก็ดังบัลลือสะเทือนเรือนลัลล่นนี่เป็นข้อประมาณนะคล้าย เครื่องยนต์ที่หีบอ้อยที่หมุนบีบมัดอ้อยให้แตกลั่นสนั่นวนไหวดังเปาะเปีป้ยเปาะเปี้ยอะไรเงี้ยที่เป็นแค่เพียงคำอุปมาเท่านั้นเองแต่น่าสะเทือนล,ลั่นเลยสะเทือนขนาดไหนสะเทือนขนาดชาวเมืองรามนครที่กําลังถวายพระตาหารแด่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์พระที่ปังกรสมัมพุทธเจ้าและเหล่าพระอริยสาวกตกใจอ่ะตื่นเต้น ก็ได้กำลังพระตะเคเคนของเนี่ยอยู่ๆก็โครงเคงโครงเคงโครงเคยขยงเคขึ้นมาเนี่ยสะเทือนแต่ว่าพระทีบังกรงสมสัมพุทธเจ้าและพระอริยาสาวกอยู่เฉยๆก็เลยทูลถามว่าข้าแต่พระพุทธองค์เกิดอะไรขึ้นหรือแพ่นดินจะสุดหรือพระเจ้าค่ะหรือว่าโลกนี้จะแตกทำลายจะมีการดีร้ายประการใดขอพระองค์ทรงบรรเทาเหตุนั้นด้วยเถิด พระทีบังกรสัมมาถุพิจ้าทรงทราบด้วยพุทธญาณท่านจึงมีพระดำรัสใ้มหาชนเข้าใจว่าอย่าได้หวาดกลัวสิ่งใดเลยจงพากันสบายใจใเถิดไม่ได้มีเหตุอะไรอะไรเกิดขึ้นเนื่องจากวันนี้เนี่ยเราตถาคตพระตะถาคตได้พยากรณ์สุมเมธดาบทว่า จะได้ตัดสรุ้เป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าเมื่อพยากรณ์แล้วสุมเมธะบทนั้นก็พิจารณาพุทธการกธรรมข้อปฏิบัติที่จะทําให้เป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทบไปทวนมาเป็นอนุโลมปฏิโลมดังนั้นเนี่ยด้ยอนุภาพแห่งการเจริญหรือตรวจตาพุทธการกธรรมนั้นจึงทําให้ตลอดมือนโลกธาตุ พร้อมทั้งเทวโลกวันไหวขึ้นมหาชนได้ฟังพระดำรัสของพระธีบังกรพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าแล้วต่างก็ปีติยินดีเมื่อกี้กลัวเมื่อกี้วิตกกังวลพอรู้เรื่องราวเ,ราเห็นไหมคนเราเนี่ยพอรู้เรื่องจริงกันแล้วปีติทีเดียวเพราะเั้นความปีติกับความกลัวนี่นะมันอยู่ใกล้ๆกล้กันเนี่ยมันแล้วแต่เราจะเลือกเอาถ้ารู้ก็ปีติยินดีถ้าไม่รู้ก็อับเฉาเหงาหงอยงอกกันไปเลย ต่างก็พากันถือดอกไม้ของหอมและเครื่องรูปลายไปบูชาพระบรมโพธิสัตว์เลยไปแล้วออกเดินทางและกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเลยไปกระทำประทักษิณและบูชาที่ดอกไม้คล้ายๆที่พระอริยสาวกสี่แสนองค์นั้นเดินประทักษิณอันนี้มาหาชนเดินประทักษิณแล้ว บูชาด้วดอกไม้คือก็โยนกันมาเลยเพราะข้างอยู่ไกลไม่ถึงนี่ก็โยนคว้างกันมาเลยนะท่านสุมเมธเดบดเห็นมหาชนซึ่งเด้ฟังพระดำรัสของพระทีบางกรสามสุนเจ้าทำให้จิตใจของพวกเขาเนี่ยเย็นลงได้พามากราบไหว้ท่านท่านก็ยึดมั่นในพุทธคุณจเจริญพุทธานุสติ ทำไว้ในใจอย่างมั่นคงว่าเราจะต้องเป็นพระสมมาสมุทธเจ้าให้ได้เหมือนพระธีปังกรพระสมมาสมุเธเจ้าที่ทรงพุทธวิยากรเอาไว้ลุกขึ้นครองผ้าสวมชดาเรียบร้อยแล้วจึงนมสัสก,การพระธีปังกรพระสมมาสมุทมเจ้าจากนั้นก็เดินออกจากอาสนะไปเลยปรากฏว่าเมื่อกี้นั่งน,นมาหาชนเดินเวียนประทักษิณลับ วางโปรโยดอกไม้มาตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวเมื่อท่านเดินมาเหล่าเทวดาในมอลจักรวาลมาชุมนุมกันเลยบูชาพระโริสัตว์ด้วยดอกไม้และของหอมอันเป็นทิพย์และท่านก็เดินจเจรินพุทธานุสิไปเรื่อยๆท่ามกลางมหาชนที่แวดล้อมตลอดเส้นทางเลยมหาชนยกมือพนมปรากับว่า จะได้เห็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าองค์ใหม่ในวันนี้เลยเพราะนักกา่าวสรรเสริญสดุดีพระบระโมโพธิสัตว์ว่าเป็นคาํากล่าวสรรเสริญของมหาชนวันนี้ท่านได้ตั้งความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ไว้ใกล้บาดมูลของพระทีปังกรสัมมาสมัมพุทธเจ้าความปรารถนาของท่านจะต้องสําเร็จโดยหาอันตรายไม่ได้คืออย่างแน่นอนโดยไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคเลย ความสะดุ้งกลัวความหวาดเสียวจงจะมีแก่ท่านกถือเป็นความรักและปรารถนาดีด้วยความปลื้มปิติของมหาชนก็กล่าวชื่นชมแล้วอวยพรเรคาทั้งหลายอย่าได้บังเกิดขึ้นแก่ท่านเลยขอให้ท่านจงเร่งสร้างบาร,รมีให้บริบูรณ์เถิดธรรมดาต้นไม้เมื่อถึงฤดูการย่อมผลิดอกออกผลย่งความอิ่มเอมเปรมปรีดาแก่มนุษย์และสัรพสัตว์ฉันใด แม้ท่านกับฉันนั้นเหมือนกันจะได้ล่วงเลยฤดูกานจงได้ครอบครองพระโพธนนิญาณอันสูงสุดยังความสุขเกษมแดนเหล่ามนุษย์เทวดาโดยพลันเถิดเป็นท่าคำสรรเสริญและคำบวยพรเะภัยร่ะมากทีเดียวพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในการก่อนทรงบำเพ็ญบรารมีสิบประการฉันใดข้าแต่พระบรมโพธิสัตว์แม้ท่านกัจงบำเพ็ญบรารมีสิบประการฉันนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในการก่อนทรงตัดสรุปที่โพธิมณฑลฉันใดก้าแต่พระบรมโพธิสัตว์ขอท่านจงตัดสรุปที่ตายตนโพชันนั้นเพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายที่ตัดสรุแล้วสมประกาศพระธรรมจักรฉันใดข้าแต่พระบรมโพธิสัตว์ขอท่านจงประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐฉันนั้นเธอ ดวงจันทร์วันเพญย่อมเต็มดวงเห็นไหมขครทายคำไพราอก็พลั่งพลูมาเลยและลุ่งโรดสว่างสวัยท่ามกลางท้องฟ้าฉั้นใดขอท่านยังมีหัิษาเต็มเปรี่ยมลุ่งโรดสว่างสวัยวปทั่วมือโลกธาตุฉันนั้นเถิดนี่ยเวลาเราจะไปชื่นชมใครเราก็มีข้าอุปมาอมุปไมยดวงอาทิตย์พ้นจากกราหูย่อมแผ่รัศมีสว่างจ้าขึ้นมาฉันใดแม้ท่านยังพ้นจากโลก ไยโรดโดยพระสิริฉันนั้นเถิดแม่น้ำทุกสายย่อมไหลรวมลงทะเลอันกว้างใหญ่ฉันใดหมู่มนุษย์รวมทั้งชาวสวรรค์จงมาประชุมกันในสำนักของท่านฉันนั้นเถิดสุมเมธดาวท์ได้รับสักการะบูชาและคำกล่าวสารเสร,ริญจากมนุษย์และเทวดาแล้วท่านกระดิษสมาทานพุทธกรกกรรมสิบประการให้มั่นคงแล้วก็ได้เหาะขึ้นสู่ท้องฟ้า พื้นไปเลยไปบำเพ็ญภาวนาในป่าตลอดชีวิตไปบำเพ็ญภาวนาต่อเลยจนกระทั่งหมดอายุไขได้ไปบังเกิดในพรหมโลกนับจากพระทีบังกรสัมมาสมุทธเจ้าพระรดิพาแล้วเวลาผ่านไปหนึ่งอสงไขยมหากับในช่วงนั้นเป็นระยะการที่เรียกวู่นยญญากับ หมายถึงมหากัรที่ว่างปร่าจากมกรรคผลนิพพานคือไม่มีพระเจ้าเสด็จอบัติขึ้นในโลกแม้เพียงพระองค์เดียวโอ้ใครไปเกิดยุคนี้นะโอ้อันตรายไม่ได้ไปอยู่ในยุคภูรู้เนี่ยและในสญญยกรับนี้ก